สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปเนี้ย อี พี เนี่ย ขอแทรกนิดนึงค่ะ พอดี เอฟ ซี ท่านหนึ่งน่ะ โทรมาปรึกษานะคะ เอฟ ซี ท่านนี้อยู่สระบุรีค่ะ นะคะ โทรมาปรึกษาว่า ว่าซื้อที่ดินค่ะ กำลังจะโอนนะคะ ไม่มั่นใจว่าโอนแล้วจะมีปัญหาไหม เพราะว่าเจ้าของที่เขาใช้วิธีมอบอำนาจมานะคะ อันเนี้ยเขาใช้วิธีมอบอำนาจมาเนี่ย กรมที่ดินพนักงานที่ดินเขาก็ช่วยดูแทนเราได้ แต่ที่ไคลแม็กซ์กว่านั้น สำคัญกว่านั้นคือ ที่ดินแปลงเนี้ยเป็นของใครเจ้าของชื่ออะไรตรงด้านหลังโฉนดมีชื่อคนเดียว แต่เราต้องเช็คว่าเขามีสามีหรือภรรยาไหมนะคะ ถ้าเขาซื้อมาบางท่านเนี่ย เขาหาลงชื่อภรรยาคนเดียว เผื่อเขาแยกกันอยู่เลิกกันโดยนิตินัยปรนัย คือว่าเขาเขาแยกกันอยู่เลิกกันอยู่โดยโดยยังไม่หย่านะคะ เผื่อภรรยาเขาเอาที่แปลงนี้มาขายเราเนี่ย สามีเขาอาจจะยังไม่ทราบ เพราะฉะนั้นทางที่ดีให้เขามาเซ็นรับทราบการโอนด้วย ถ้าเขามีทะเบียนสมรสนะคะ ถ้าเขาถ้าเขาแอบเอามาขายภรรยาเขามาขายได้ค่ะ เพราะว่าภรรยาเขามีชื่อนะคะ เขาเอามาขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการโอนไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราซื้อในราคาห้าล้าน แต่ว่าเวลาโอนเนี่ย เจ้าของที่เขาโอนให้เราในราคาประเมินนะคะ ถ้าเขาโอนให้เราราคาประเมินเนี่ย อาจจะล้านสองล้าน ถ้ามีการฟ้องร้องจากอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้เราป้องกันไว้ก่อนนะคะ เขาคืนเงินเราค่ะ แต่คืนเงินในราคาประเมินที่เราทำเรื่องโอนที่กรมที่ดินนะคะ นะคะ นะคะ พึงพึงระวังไว้ด้วยก็ดีค่ะ พึงระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะเราไม่ได้เงินคืนเต็มจำนวนนะคะ ถ้ามีปัญหาเป็นโมฆียะปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องกันเนี่ยว่าแอบเอามาขายเนี่ย บางทีสามีเขายังไม่ทราบเผื่อทะเลาะกันแยกกัน อันนี้เราเผื่อไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ทุกแปลงนะคะ แต่เราป้องกันไว้ก็ดี เพราะเราใช้เงินเยอะนะคะ ถ้าได้คืนได้คืนแค่ราคาประเมินที่ลงในสัญญาจะซื้อจะขายเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้วงเงินเต็มนะคะ นะคะ เพื่อนๆ แล้วมีอะไรเนี่ย คอมเมนต์ถามมาได้เลยค่ะ หรือจะโทรถามมาก็ได้ค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ อยากแชร์ อยากให้ความรู้ อยากให้ความรู้ทุกท่าน ที่ทำธุรกิจด้านที่ดิน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมนะคะ นะคะ ถ้าเราทำอะไรที่ซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมเนี่ย ยังไงเราก็ไม่มีวันแพ้ค่ะ ยังไงเราก็รวยอย่างเดียวค่ะ นะคะ เราอย่าไปเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆเราทำธุรกิจเนี่ยนะคะ ชื่อเสียงเราสำคัญกว่านะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย ฝากด้วยค่ะ นะคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ พี่บุญนำอยากแชร์ความรู้ค่ะ จริงๆแล้วมี F เอ่อ มีโค้ชหลายคนที่เขาทำเกี่ยวกับที่ดิน เขาก็พูดเรื่องลึกๆลับๆอะไรอย่างเงี้ย พี่บุญนำก็ทราบค่ะ เดี๋ยวพี่บุญนำจะค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ เปิด ค่อยๆ เปิดทีละคลิปละคลิป ใจเย็นๆค่ะ ถ้าอยากรู้เลยเนี่ย โทรมาเลยหรือว่าคอมเมนต์มาค่ะ นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ